มาถึงป่าแล้วก็เลือกเอาเลย วันนี้ก็มาเก็บเห็ดนะเนี่ย มาเก็บเห็ด การมาเก็บเห็ดของเราก็แต่ละวันแต่ละช่วงเวลานี่ก็จะมาไม่ตรงกันนัก เราก็เอาวันหยุดนั่นแหละมา เอาช่วงที่เลิกงานนั่นแหละมา ก็อย่างที่เราบอกมาในคลิปที่ผ่านๆมาแหละว่าการมาเก็บเห็ดที่เมือง Finland นะก็ให้เลือกเอาเลยนะ สำหรับเห็ดเมือง Finland นะมันเยอะ มันเยอะจริงๆ แล้วก็ช่วงฤดูร้อนของเมือง Finland น่ะ ให้เข้าป่าเลย ถ้าใครชอบทางนี้นะ ถ้าใครชอบทางนี้ก็หิมะละลายแล้วนะเข้าป่าได้เลย เพราะว่าพอหิมะละลายแล้วนี่มันก็จะมีเห็ดชนิดต่างๆ เริ่มออกไง เริ่มออกให้เห็น เริ่มออกให้เห็นอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนัก ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะ เนี่ย การมาเก็บเห็ดเนี่ยมันก็เพลิดเพลินดีนะ ถ้าเป็นเรานะ มันก็เพลิดเพลินสนุกสนานดี ก็เอาเวลาว่างของเรานั่นแหละเข้าป่า หลังเลิกงานก็ว่าไปนะ ก็แล้วแต่ละ แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละบุคคลนะ แล้วก็เห็ดในป่าเมือง Finland น่ะ มันเยอะ มันเยอะอย่างที่เราบอกอ่ะ ก็มาถึงแล้วก็มาเลือกเอาเลย จะเอาดอกใหญ่ดอกเล็กดอกขนาดไหนนะ เลือกเอาเลย แล้วแต่ความชอบ วันนี้เราก็ได้เห็ดผึ้งหวานด้วยนะ ให้เห็ดผึ้งขาลาย แล้วก็เห็ดน้ำหมากนี่แหละที่เราเก็บนี่เห็ดน้ำหมากนะ เราเก็บมานี่เราก็ดูก่อนแหละ คือเก็บมาแล้วก็เลือกเอาทีหลังนะ บางครั้งนะ บางครั้งก็จะประมาณนั้นนะ ก็คือเก็บมาก่อนแหละ แล้วก็เลือกเอา ถ้าอันไหนไม่มีหนอนก็เอาอย่างนี้นะ นี่นะ ดูป่าเขาสิ ป่าเมือง Finland น่ะ ป่าเห็ดจริงๆนะ เป็นธรรมชาติที่แบบว่ายังคงความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างดีเลยนะ สำหรับป่าเมือง Finland ที่เรามาเก็บนี่เรามาเก็บอยู่ในป่าบลูเบอร์รี่นะ ก็ถ้าเป็นบลูเบอร์รี่ออกก็คือมาเก็บบลูเบอร์รี่ด้วยนั่นแหละ ก็เอาไปทุกอย่างอะ การเข้าป่าวันหนึ่งก็แล้วแต่ว่าจะมีอะไรให้เก็บ คือมีเห็ดเก็บก็เก็บเห็ด มีผลไม้ก็เก็บผลไม้ อันนี้มันแล้วแต่เราจะเอานะ ก็วันหนึ่งนะก็เดินเดินเก็บเอาเลย เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้ มันแล้วแต่ว่าเราจะเอานั่นแหละ ดูเห็ดเขานะ ดูดอกเห็ดเขา ต่อให้ดอกใหญ่ได้นี่มันก็สวยนะ ดอกใหญ่ๆ อย่างเงี้ย มันหนอนไม่กินนะ มันสวยนะ ถ้าหนอนกินก็ทิ้งไป อันนี้ก็ไม่ต้องเสียดายนะ เราพูดตามตรงละ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าเห็ดมันเยอะไง ก็เก็บมานี่แหละ ก็คือมาเลือกเอา ถ้าหนอนกินก็ทิ้งไปเลย ถ้าไม่มีหนอนเราก็เลือกเอา ดอกเห็ดเขานะ มันจะมีแบบแห้งๆ ก็มีนะ ก็ขึ้นอยู่กับป่าน่ะ ถ้าป่าแห้งๆ มันก็เห็ดก็จะแห้งตามนะ ถ้าป่าชื้นๆ นี่เห็ดก็จะดอกสวย ดอกสวยนะ ถ้าป่าชื้นๆ ก็จะดอกสวยนะ แต่ว่าถ้าชื้นมากไปนะ ถ้าชื้นมากไปมันก็จะมีหนอนเยอะ อันนี้มันก็แล้วแต่ป่าแหละ เพราะว่าแต่ละป่ามันก็ไม่เหมือนกันน่ะ บางป่าก็แห้งๆ นะ บางป่าก็มีความชุ่มชื้นอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าชุ่มชื้นมากๆ เห็ดก็ไม่ดี คุณภาพไม่ดี ก็ตามหลักแล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของป่านั่นแหละ แต่ถ้าเป็นเห็ดชนิดนี้นะ เห็ดน้ำหมากที่เราเก็บอยู่เนี่ย จะขึ้นในป่าที่แห้งๆ น่ะจะดี เพราะว่าหนอนจะไม่ค่อยกิน แต่ว่ามันจะไม่เหมาะกับเห็ดกันตะเลลิ ก็คือเห็ดเหลือง หรือไม่ก็เห็ดมันปู ถ้าเป็นป่าแห้งๆ นะ จะไม่เหมาะกับเห็ดมันปู จะเหมาะกับเห็ดน้ำหมากที่เราเก็บอยู่ตอนเนี้ย อันนี้ก็ตามประสบการณ์ที่เราเคยเก็บนะ เรารู้สึกว่าแต่ละป่ามันก็ให้เห็ดไปคนละชนิดเหมือนกัน ถ้าป่าชื้นมากเลย เห็ดชนิดนี้ก็จะสวยแต่ไม่ดี เพราะว่าหนอนจะกินเยอะไง นี่แหละ แต่ถ้าเป็นป่าแห้งๆ หน่อยอย่างเนี้ย ดอกเห็ดนี่จะสวยมากเลย สวยแล้วก็ดอกใหญ่น่ะ หนอนก็ไม่กินด้วยนะ เนี่ย เรามาวันนี้เราก็มาเลือกเอาเหมือนเดิมแหละ เหมือนทุกๆ วันแหละ เรามาเลือกเอาก็ อันไหนดีเราก็เอา อันไหนไม่ดีเราก็ทิ้งไปอย่างนี้นะ ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ Finland น่ะ ถ้าจะพูดถึงว่าการมาหาเห็ดมาหาของป่ากินน่ะ ก็คือส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะไม่ได้เสียดายกันนะ ก็ถ้ามีหนอนก็คือทิ้งเลย เขาไม่ได้มานั่งเสียดายว่า เออ มีหนอนก็เอาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่นี่นะ ถ้าว่ามีหนอนกินหน่อยเขาก็ทิ้งไปเลย ก็คือเลือกเอาน่ะ มันเลือกได้ไง มันเยอะน่ะ ในป่านี่มีเป็นแสนๆ ดอกเลยนะ ถ้าเราขยันเดินนะ ถ้าเราหา ถ้าเราขยันน่ะ ถ้าเราเดินไปเดินไปมันก็เห็นน่ะ เห็ดชนิดนี้นี่ออกแบบละลานตามากเลย ถ้าเป็นเห็ดน้ำหมากนะ ออกละลานตาทุกป่าเลย เนี่ยเราก็ถ่ายให้ดูเนี่ยนะ เราถ่ายให้ดูแล้วเราก็เลือกเก็บให้ดูแหละเนี่ย ที่เราเก็บขึ้นมาทั้งหมดนี้เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาทั้งหมดนะ ก็อย่างที่เราบอกแหละว่าถ้ามันเก็บมาแล้ว แต่ถ้าว่าหนอนกินก็ทิ้งไปมันไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเห็ดในป่ามันมีเยอะ เราเลือกเอาได้นะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย ลักษณะดอกสวยๆใหญ่ๆที่หนอนไม่กินนี่จะอยู่ในป่าแห้งๆนะ อันนี้เราก็บอกให้ทุกๆคนรู้นะ สำหรับใครที่จะเข้าป่าหาเห็ด ก็ให้ดูที่สภาพของดินก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะ เนี่ย ถ้าเป็นป่าแห้งๆหน่อยก็เห็ดชนิดนี้ก็จะสวยแล้วก็ออกมาแบบไม่เน่า วันนี้เราก็จะเอาแต่พอกินแหละ เราก็จะได้ไม่เอาเยอะเท่าไหร่นะ เราก็จะเอาแต่พอกินแหละ เพราะว่าการเอาไปแต่ละครั้งมันก็เสียเวลาทำเหมือนกัน ก็ต้องไปล้างไปทำความสะอาดอย่างเงี้ย เราก็มาเก็บเอาแค่พอกินก็พอ ส่วนที่จะแช่แข็งไว้กินในช่วงฤดูหนาวก็ค่อยว่ากันอย่างนี้นะ ก็มาเก็บเอาวันหลังก็ได้ ถ้าเป็นแรกๆของปีนี้ก็เก็บไปกินก่อนก็ไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแรกๆของเห็ดนะ เป็นแบบเห็ดก็ขึ้นมาสองรุ่นแล้วเนี่ย สองรุ่นละ ก็มีทั้งดอกแก่ดอกเล็กก็มีนะ นี่ มาเดินเก็บเอาเลย ถ้ามาในป่า Finland อะ มาเดินเก็บเอาเลย มันเยอะอย่างที่เราบอกแหละ มาเลือกเอา ไม่ต้องแย่งหนอนกิน อันนี้พูดทำนองว่าเราไม่ต้องแย่งหนอนกินนะ ดอกไหนหนอนกินก็ให้หนอนกินไปเลย ดอกไหนที่หนอนไม่กินเราค่อยกินอย่างเงี้ย เราไม่ต้องแย่งกันนะ ระหว่างคนกับหนอนก็ไม่ต้องแย่งกัน กินดอกใครดอกมันนะ นี่ดูดอกนี้นะ ดูดอกนี้ ดอกนี้นี่ดอกใหญ่นะ แต่ก็ดูแหละว่าจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่จะพิจารณานะ ก็มาเก็บเห็ดทีไรก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นแล้วก็มันเป็นการรีแลกซ์อีกแบบนึงนะ การเข้าป่าหาเห็ด เราไม่รู้นะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนเราหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเราก็มันเหมือนเป็นการได้มารีแลกซ์ ได้มาพักผ่อนในการเข้าป่าหาเห็ดน่ะ มันทำให้เราแบบมีความสุขดีเหมือนกันนะ การได้มาอยู่กับป่าน่ะ การได้มาเห็นธรรมชาติเนี่ย มันก็ทำให้เราจิตใจสดชื่นเหมือนกันแหละ เนี่ยเราอะได้เห็ดเยอะนะเนี่ย เราได้เห็ดเยอะแล้ว ดูดอกเห็ดดิ ดอกเห็ดนะมันเยอะ มันเยอะอย่างที่เราบอกนั่นแหละ แล้วก็เกิดขึ้นละลานตาเลยแหละ เกิดขึ้นทั่วป่าน่ะ เลือกเอาเลยนะเนี่ย เลือกเอา ดอกไม่สวยเราไม่เอาก็ได้นะเนี่ย แต่ถ้าว่าเป็นดอกสวยๆอย่างนี้ก็เสียดายแหละ ก็เอาอย่างนี้นะ เอาทั้งขา เอาทั้งดอกนั่นแหละ บางดอกก็ขาเน่าแล้ว และดอกยังดีอยู่ ก็แล้วแต่จะพิจารณานะ เราไม่เอาก็ได้นะ เนี่ย อย่างเงี้ยมันก็แก่แล้วล่ะ เนี่ย มันก็แก่แล้วนะ แต่เราก็เก็บให้ดูแหละ เพราะว่าถ้าเป็นป่าที่แห้งๆเนี่ย ดอกแก่ก็จะประมาณนี้แหละ หนอนไม่กินอย่างที่เราบอกแหละ แต่ถ้าเป็นป่าชื้นๆน่ะ ไม่เหลือน่ะ ก็คือขึ้นมาดอกเล็กๆหน่อยเนี่ยก็มีหนอนกินละ อันนั้นพูดถึงป่าชื้นๆนะ แต่ถ้าเป็นป่าแห้งๆเนี่ยก็ต่อให้ดอกใหญ่น่ะ หนอนก็ไม่กิน เนี่ย ดูดอกเห็ดของเราสิ เราก็ได้เยอะนะ เราเก็บแป๊บเดียวเอง เราก็ไม่ได้เก็บนานนะ เราเก็บแป๊บเดียว เราก็เลือกเอา เก็บมาแล้วก็เลือกอีกทีนึงแหละ ถ้าดูดอกในสภาพที่สมบูรณ์ดูดี หนอนไม่กินก็เก็บใส่ถังกลับบ้าน แต่ถ้าดอกไหนหนอนกินก็ทิ้งไปเลย ก็ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่ามันมีเยอะ นี่เราเลือกแล้วนะ เนี่ย เราเลือกแล้ว เราก็พร้อมที่จะกลับบ้านละ ในถังนี่ก็คือโดนเลือกแล้วแหละ เราก็ได้เยอะแหละวันนี้น่ะ